Titan Camera ได้ตื่นขึ้นมาแล้ว และมาในเวอร์ชันที่โหดขึ้นอย่างมาก เรียกได้ว่าคุ้มค่าที่รอคอยกันจริง ๆ เลยนะครับ กับ Skibidi Toilet episode ที่ 50 ที่เราเนี่ยจะได้เห็นความโหดของตัวละครที่ทุกคนคิดถึงอย่าง Titan Cameraman โดยในคลิปนี้นะครับ ผมจะขอเรียกชื่อของ Titan Cameraman ด้วยชื่ออย่างไม่เป็นทางการ นั่นก็คือ Titan Cameraman V2 และถ้าหากมีการอัปเดตชื่ออย่างเป็นทางการเมื่อไหร่ ผมก็จะมาบอกเพื่อนๆใน Discord BosChoo กันนะครับ กลับมาที่ Skibidi Toilet episode ที่ 50 เราจะได้เห็นฉากต่อสู้ที่ดุเดือดจากตัวละครทั้งสองฝ่าย ทั้งฝ่าย Skibidi Toilet และฝ่าย Cameraman และไฮไลท์ของ EP นี้นั้นก็คงจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจาก Titan Cameraman V2 หรือจะเป็น Titan Cameraman เวอร์ชันที่ถูกอัปเกรดให้โหดขึ้นอย่างมาก และในคลิปนี้นะครับเราจะมาเจาะลึกความสามารถของ Titan Cameraman และ Skibidi Toilet ใน episode ที่ 50 ว่ามีความสามารถอะไรที่ถูกเพิ่มมาบ้าง รวมถึงมีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจและน่านำมาพูดคุยต่อได้บ้าง แต่ก่อนจะไปดูเนื้อหานั้น ถ้าคุณยังไม่กดไลค์และกดติดตามช่อง BosChoo คุณก็อาจจะไม่ได้เห็นคลิปจากช่องเราอีกเลย และถ้าคุณกดติดตามช่องของเราแล้ว ก็ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่วิดีโอเจาะลึก Skibidi Toilet episode ที่ 50 เปิดคลิปมาเราจะได้ยินเสียงสัญญาณเตือนที่คาดว่าน่าจะต้องเกิดเรื่องร้ายๆเกิดขึ้น หรือว่าอาจจะเป็นเรื่องฉุกเฉินอะไรสักอย่างหนึ่ง โดยเมื่อภาพในคลิปปรากฏขึ้นเนี่ยเราก็จะได้เห็นสถานที่ที่เพื่อนๆก็คงจะคุ้นเคยกันดี เพราะเราเพิ่งจะได้เห็นสถานที่แห่งนี้ไปเมื่อ EP ที่ 49 โดยสถานที่แห่งนี้นั้น ตอนนี้ผมค่อนข้างมั่นใจเลยว่าเป็นฐานทัพหรือว่าศูนย์บัญชาการของฝ่าย cameraman นั่นเอง ในขณะที่เรากำลังวิ่งอยู่ในฐานทัพของ cameraman นั้น เราก็จะได้เห็นเหล่า cameraman หลายๆคนกำลังวิ่งวุ่นวายกันอยู่ด้วย รวมถึง cameraman บางคนที่เหมือนจะกำลังนั่งพักอยู่ และด้วยตัวละครของเราที่กำลังวิ่งอยู่เช่นกันทำให้เราสามารถรู้ได้เลยว่ากำลังเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินอยู่แน่ๆ โดยในสถานที่ที่เราวิ่งไปนั้นก็คือด้านนอกของฐานบัญชาการของฝ่าย cameraman และนั่นเองทำให้เราเห็นถึงสิ่งที่สามารถเรียกได้ว่าหายนะ เพราะเรากำลังเห็นตัวละครฝ่าย cameraman รวมถึง Large Cameraman กำลังวิ่งหนีเอาชีวิตรอดจากการบุกโจมตีของฝ่าย Skibidi Toilet โดยในฉากนี้ฝ่าย Skibidi Toilet เนี่ยจะต้องมั่นใจมากแน่ๆ ว่าสามารถกำจัดฝ่าย Cameraman ได้ เนื่องจากมันเลือกที่จะโจมตีฐานทัพของฝ่าย Cameraman โดยตรงเลย แสดงว่าภายในคลิปนี้เนี่ยเราอาจจะได้เห็นความสามารถบางอย่างของฝ่าย Skibidi Toilet ที่โหดมากๆ และนั่นก็เป็นความคิดที่ถูกต้องนะครับ เมื่อเราพบกับฝูงของ Skibidi Toilet ที่เต็มไปด้วยอาวุธต่างๆ รวมถึง Skibidi Toilet หลายๆตัวที่เราเคยเห็นความสามารถและอาวุธของมันมาก่อนแล้ว ถึงแม้ว่าหลายๆตัวจะเคยถูกกำจัดไปก็ตาม แต่ใน EP นี้จะทำให้เราได้รู้เลยว่าถึงแม้ว่าพวกมันถูกกำจัดไปแล้วก็ตาม เทคโนโลยีอาวุธของพวกมันนั้นก็ยังคงอยู่ โดยเราจะกลับมาพูดถึงเทคโนโลยีของฝ่าย Skibidi Toilet กันในคลิปต่อไปนะครับ แต่ถ้าตอนนี้คุณยังไม่กดติดตามช่อง BosChoo อีก ผมพูดได้เลยนะครับว่าคุณจะไม่ได้เห็นคลิปนั้นอย่างแน่นอน ก่อนอื่นเราไปดูอาวุธและอุปกรณ์ต่างๆของฝ่าย Skibidi Toilet กันก่อนว่ามีอะไรบ้าง โดยผมจะขอเริ่มจากตัวด้านขวามือก่อน นั่นก็คือ Skibidi Toilet ตัวหนึ่งที่มีรูปร่างสูง มีขาที่ยาวคล้ายๆกับ Malform Strider Skibidi Toilet ที่ปรากฏตัวออกมาให้เราเห็นใน EP ที่ 47 ที่ Cinema Man นั้นโดนรุมทำร้าย แต่สิ่งที่ทำให้ผมคิดว่ามันเป็นคนละตัวกันเนี่ย ก็เพราะว่าใน EP ที่ 47 นะครับ Malform Strider Skibidi Toilet นั้นเดินด้วย 2 ขา และมีแขนด้านบนถึง 4 แขนด้วยกัน แถมยังไม่ชัวร์ว่ามันเป็นอาวุธปืนหรือว่าเป็นแค่แขนเฉยๆ แต่สำหรับ Skibidi Toilet ตัวนี้จะสังเกตเลยว่ามันเดินด้วย 4 ขา และมีอาวุธที่เป็นเลเซอร์ติดอยู่ทั้ง 2 ฝั่ง แถมไอ้เจ้าตัวที่อยู่ใน EP ที่ 47 เนี่ยยังมีที่พักน้ำด้านหลังด้วย ไม่เหมือนกับตัวที่ปรากฏอยู่ใน EP ที่ 50 แต่ถึงยังไงก็ยังมีเทคโนโลยีที่น่าสนใจออกมาให้เราได้พูดถึงอยู่ดี นั่นก็คือขาที่ยาวของมันนั่นเอง ซึ่งจริง ๆ แล้วถึงขานี้จะดูบางกรอบหักได้ง่าย ๆ และมันก็คือเรื่องจริง แต่ประโยชน์จริง ๆ ของมันเนี่ยอาจจะเป็นการที่มันสามารถเดินข้ามตึกและสถานที่สูงๆ แทนที่จะเลื่อนผ่านเหมือน Skibidi Toilet ตัวอื่นๆ ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยพวกมันก็จะถูกกดชักโครกได้ง่ายขึ้น อีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือปืนเลเซอร์ที่ถูกอัปเกรดให้แยกออกจากลำตัว ซึ่งเราเคยเห็นแล้วใน Large Camouflage Skibidi Toilet V2 หรือว่า G-Man V2 ที่มีปืนเลเซอร์ติดอยู่ที่ลำตัว แต่การอัปเกรดนี้สามารถทำให้มันยิงปืนเลเซอร์ไปในทิศทางที่ตัวเองไม่ได้หันหน้าไปได้ ถือเป็นอีกการพัฒนาหนึ่งที่ทำให้การโจมตีของพวกมันนั้นคล่องตัวยิ่งขึ้น การพัฒนาอย่างต่อไปที่น่าสนใจก็คือ Skibidi Toilet ตัวกลางที่สามารถพ่นไฟได้ ซึ่งนี่ถือเป็นการโจมตีที่ค่อนข้างรุนแรงและโหดอยู่พอสมควรเลย เนื่องจากการโจมตีด้วยไฟหรือว่าความร้อนนั้นเพิ่งถูกนำมาใช้โดย TV Woman และเหล่า Skibidi Toilet นั้นก็พัฒนาการโจมตีนี้ออกมาอย่างรวดเร็ว ถึงแม้ว่าการโจมตีนี้จะไม่ใช่ลำแสงแต่เป็นไฟก็ตาม ถึงยังไงการโจมตีนี้ก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าการโจมตีของฝ่าย TV Woman มากจนเกินไป อาวุธชิ้นต่อไปนั้นอยู่กับ Skibidi Toilet ตัวทางด้านซ้าย ซึ่งนั่นก็คือมีดปังตอ หรืออาจจะเรียกว่าดาบนั่นเอง โดยอาวุธชิ้นนี้นะครับถูกเห็นครั้งแรกใน Skibidi Toilet episode ที่ 46 และถูกใช้โดย Skibidi Toilet เครื่องดูดฝุ่น ถึงแม้ว่าใน EP ที่ 46 เนี่ยมันจะแพ้ให้กับ Cinema Man ก็ตาม แต่สำหรับอาวุธชิ้นนี้เนี่ยส่วนตัวผมก็คิดว่ามันโหดอยู่นะครับสามารถโจมตีได้รุนแรง เพียงแค่ในครั้งนั้นเนี่ยมันฟันไม่โดนแค่นั้นเอง และอาวุธชิ้นต่อไปนะครับก็คือจรวดจากพวก Skibidi Toilet ที่บินได้นั่นเอง โดยปืนจรวดพวกนี้นะครับถึงแม้เราจะเคยเห็นใน Skibidi Toilet EP แรกๆแล้วก็ตาม แต่เราจะเห็นได้ชัดมากๆใน episode ที่ 44 ที่ถูกใช้โจมตี Titan TV Man ก่อนที่จะรวมร่างกับชิ้นส่วนต่างๆของลำโพงกลายเป็น Cinema Man แต่สำหรับอาวุธชิ้นนี้นะครับต้องขอบอกตรงๆเลยว่ายังกากเหมือนเดิม เพราะเราเนี่ยยังไม่ได้มีโอกาสเห็นความโหดของไอ้จรวดพวกนี้เลย ได้แต่ยิงให้ระเบิด แต่ยังไม่เห็นความเสียหายที่เกิดขึ้นจากการระเบิดนั้นสักเท่าไหร่ และต่อไปนี้นะครับก็จะเป็นความสามารถและอาวุธของตัวละครที่เพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยรอคอย นั่นก็คือ Titan Cameraman เวอร์ชันอัปเกรดหรือว่า Titan Cameraman V2 นั่นเอง โดยใน episode ที่ 50 นี้นะครับเราจะได้เห็นความสามารถสุดเท่ของ Titan Cameraman V2 ซึ่งเดี๋ยวเราจะลองดูและวิเคราะห์ไปพร้อมๆกันว่า Titan Cameraman V2 นั้นมีความสามารถอะไรที่น่าสนใจบ้าง โดยอาวุธอย่างแรกที่ถูกใช้งานให้เราเห็นนั้นก็คือปืนพลาสมาสีฟ้าที่สามารถยิงคลื่นแสงพลาสมาสีฟ้าเข้มข้นใส่พวก Skibidi Toilet ทำให้ตัวของพวกมันนั้นระเบิดไปในทันที แถมการยิงนี้เนี่ยยังเรียกได้ว่า one shot one kill เลยก็ว่าได้ เพราะยังไม่มี Skibidi Toilet ตัวไหนที่ถูกยิงด้วยลำแสงนี้ และมีชีวิตรอดไปรับการยิงครั้งที่ 2 ได้เลย โดยผมจะขอวิเคราะห์อาวุธชิ้นนี้ก่อนว่ามันน่าจะเป็นการยิงคลื่นพลาสมาแทนที่จะเป็นการฉายแสงเหมือนกับฝ่ายทีวีแมนถึงแม้ว่าการยิงของพวกมันเนี่ยจะกระพริบและมีเส้นแสงเหมือนกับฝ่ายทีวีแมนมากกว่าก็ตาม แต่ผมเดาว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นพลาสมาที่เข้มข้นมากจนถึงขั้นที่ยิงออกมาเพียงนิดเดียวก็สามารถสร้างความร้อนมหาศาลทำให้เกิดแรงระเบิดขึ้นได้อาวุธชิ้นต่อไปนะครับเรียกได้ว่าเท่สุดๆไปเลยนั่นก็คือโคตรค้อนพลาสมาของ Titan TV Man V2 ซึ่งดูเผินๆแล้วเนี่ยก็อาจจะเป็นค้อนที่ทำมาจากเหล็กอันใหญ่ๆธรรมดาธรรมดานะครับแต่จริงๆแล้วค้อนนี้เนี่ยจะต้องมีความแข็งแกร่งที่สูงมากพอที่จะทุบ Skibidi Toilet โดยที่ค้อนไม่พังหรือว่าบุบได้เลยแถมความสามารถที่ซ่อนอยู่ในค้อนชิ้นนี้เนี่ยก็คือพลังพลาสมาที่ถูกยิงออกมาจากด้านหลังของค้อนเวลาที่ Titan Cameraman V2 นั้นเหวี่ยงค้อนซึ่งนอกจากพลังในการเหวี่ยงค้อนของ Titan Cameraman V2 แล้วนั้นความรุนแรงของค้อนนั้นก็จะเพิ่มขึ้นด้วยพลังพลาสมาที่ถูกยิงออกจากด้านหลังคล้ายๆกับไอพ่นของรถหรือว่าเครื่องบินบางลำที่ใช้พลังงานความร้อนเป็นตัวผลักดันทำให้มันนั้นเร็วขึ้นนั่นหมายความว่าถ้าสมมติว่า Titan Cameraman V2 ใช้พลังของตัวเองบวกกับพลังไอพ่นของค้อนของมันแล้วนั้นศัตรูที่โดนการโจมตีนี้ไปเนี่ยก็แทบจะไม่มีโอกาสที่จะรอดเลยทีเดียวและสิ่งที่น่าสนใจชิ้นหนึ่งเลยก็คือความสามารถในการพ่นเปลวไฟพลาสมาออกมาจากหน้าอกของ Titan Cameraman V2 ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยความสามารถนี้นะครับเคยถูกใช้ให้เราเห็นแล้วใน episode ที่ 19 ที่ Titan Cameraman นั้นต้องสู้กับ Triple Giant Skibidi Toilet โดย Titan Cameraman นั้นก็ได้ยิงลำแสงพลาสมาออกจากหน้าอกของตัวเองใส่หน้าเจ้า Skibidi Toilet ตัวนั้นไปแต่ใน episode ที่ 50 นั้นความสามารถนี้ถูกอัปเกรดให้ยิงได้ไกลขึ้นนิดหน่อยและดูเหมือนจะมีความรุนแรงมากกว่าเดิมเยอะมากในส่วนของอาวุธชิ้นนี้นะครับสำหรับผมก็ยังถือว่าเท่อยู่ในระดับหนึ่งแต่อาจจะหาโอกาสใช้ได้ยากนิดหนึ่งเพราะมันจำเป็นที่จะต้องใช้ในระยะใกล้นะครับแถมจำเป็นที่จะต้องยื่นหน้าอกไปในทิศทางที่ต้องการยิงอีกด้วยแต่โดยรวมแล้วเนี่ยอาวุธชิ้นนี้ก็ยังถือว่าเป็นอาวุธที่ทรงพลังอยู่ดีและความสามารถอย่างสุดท้ายของเจ้า Titan Cameraman V2 ที่ปรากฏออกมาให้เราเห็นใน episode ที่ 50 ซึ่งเป็นความสามารถที่เพื่อนๆอาจจะคิดว่าไม่เจ๋งสักเท่าไหร่หรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะไม่ชอบเลยด้วยซ้ำนั่นคือความสามารถของคลื่นแม่เหล็กที่สามารถดูด Skibidi Toilet เข้าหาตัวของมันได้โดยเหตุผลที่มันจำเป็นจะต้องมีอาวุธชิ้นนี้เนี่ยก็น่าจะเพราะว่าอาวุธและการโจมตีใน episode ที่ 50 ของ Titan Cameraman V2 นั้นเป็นอาวุธที่เหมาะแก่การต่อสู้ในระยะใกล้ทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะเป็นปืนพลาสมาการยิงพลาสมาจากหน้าอกดังนั้นเนี่ยการที่จะมีอุปกรณ์ที่สามารถดึงศัตรูเข้ามาหาตัวเองให้สามารถต่อสู้ได้ในระยะใกล้นั้นก็ถือเป็นสิ่งที่มีประโยชน์และจำเป็นมากๆสำหรับ Titan Cameraman V2 และสิ่งที่ผมแอบคิดเกี่ยวกับอาวุธชิ้นนี้นะครับก็คืออาวุธชิ้นนี้เนี่ยอาจใช้ดูดสิ่งที่กำลังหนีมันอยู่ได้และใน 3-4 EP ที่ผ่านมานั้นเนี่ยก็จะมีตัวละครอยู่ตัวละครหนึ่งที่คอยหนีจากการต่อสู้มาโดยตลอดนั่นก็คือ Titan Speakerman ที่ถูกควบคุมโดย Parasitic Skibidi Toilet ดังนั้นอาวุธชิ้นนี้นะครับอาจจะเป็นอาวุธที่ทำให้ Titan Cameraman V2 สามารถเข้าถึง Titan Speakerman และล็อกมันไว้เพื่อที่จะช่วยกำจัด Parasitic Skibidi Toilet ที่เกาะอยู่ออกก็เป็นได้เห็นแบบนี้แล้วนะครับเราก็คงจะพอมีหวังแล้วก็เห็นหนทางที่จะได้เห็น Titan Speakerman กลับมาเป็นฝ่ายเดียวกันกับ The Alliance ก็เป็นได้และทั้งหมดนี้นะครับก็คือความสามารถอาวุธแล้วก็เรื่องราวที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นใน Skibidi Toilet episode ที่ 50 ในตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นฝ่าย Skibidi Toilet หรือว่า The Alliance เนี่ยก็ต่างงัดอาวุธและความสามารถเด็ดๆออกมาต่อสู้กันอย่างน่าตื่นเต้นผมเนี่ยแอบลุ้นมากๆเลยนะครับว่า Titan Speakerman นั้นจะหลุดจากการควบคุมตอนไหนและเมื่อไหร่จะถึงเวลาการอัปเกรดของ Titan Speakerman บ้างใครที่มีไอเดียว่า Titan Speakerman นั้นจะถูกอัปเกรดในด้านไหนบ้างนะครับก็สามารถแชร์กับเพื่อนๆได้ในคอมเมนต์นะครับสำหรับคลิปต่อไปนะครับเราจะกลับมาพบกับพัฒนาการของ Skibidi Toilet กันบ้างว่าตั้งแต่เริ่มต้นนั้นพวกมันมีความสามารถที่เปลี่ยนไปมากแค่ไหนสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์หรือกดติดตามช่อง BosChoo นะครับก็ต้องแสดงความเสียใจล่วงหน้าไว้ด้วยเพราะคุณเนี่ยจะไม่ได้เห็นคลิปของช่องเราอีกแล้วสำหรับคลิปนี้นะครับบทวิเคราะห์เจาะลึก Skibidi Toilet episode ที่ 50 และผม BosChoo จะต้องขอตัวลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ